สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะผมวันนี้ผมจะมาเล่น combo ยุคพระเจ้าเหาและมหาติโกโหติกาของ combo ในตำนานนั่นเองนะผม combo หมัด God กับอันนี้นะผมเมื่อก่อนอาจจะยังไม่ใช้หมัด God เมื่อก่อนจะเป็นหมัดซุปใช่ซึ่งขี้เกียจไปเอาหมัดซุปเอาหมัด God นี่แหละง่ายดี <laughs> ใช่ทุกคนแล้วตอนนี้นะผมวิเชดได้ผลมืดด้วยกำลังจะกินพอดีก็คือตอนนี้นะผม ไอ้ดาบเรนโกคุเนี่ยเปลี่ยนมาใหม่นะผมแรงมาก ใช่แรงมากๆติดเบอร์ติดไฟด้วยแล้วท่ามันเฟี้ยวขึ้นเยอะเลยนะผม แต่ละคนผมก็จะเอา combo ยุคมหาติโกโหติกาของเรานะผมไปในการล่าค่าหัวนะผมด้วยผลมืดนะถามว่าทำไมไม่ใช้ผลสายฟ้าครับเออหาไม่เจอครับไม่มีด้วยดวงไม่ดี ขี้เกียจไปหาปล้นคนอื่นด้วยเราเราแบบใจดีมากไงใจดีบ้าง โอเคตอนนี้เราก็ได้มาถึงดัมมี่แล้วนะผมมาไกลมากโอ้ยวิ่งมาผมไม่ได้ขี่เรือมานะเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> มาครับผมผมจะทำ combo ให้ดูนะผมอันนี้ combo คร่าวๆแล้วกันเนาะก็ skill หนึ่งเข้าไปปึ๊บแล้วก็กด C เมื่อกี้ไม่โดนไม่เป็นไรกด C แล้วเก่งอย่างงี้ตายนะผมตายถ้าโดน skill เมื่อกี้ผิดพลาดทางนิดหน่อย skill C ไม่โดนแต่ก็ไม่เป็นไรนะผม มันไอ้นี่หน่อยเดี๋ยวเราตัดไปรอบสองเลยแล้วกันนะผมหรือว่าใครอยากใช้ combo เมื่อกี้เอาไปลากข้าหัวเล่นก็ได้นะผมหรือว่าถ้าไม่ถนัดหมัด God ก็ใช้หมัดซุปหรือถ้าไม่ถนัดหมัดซุปก็ใช้หมัด อิเล็กโตได้นะ combo มันก็คล้ายๆกันนะก็แค่เปลี่ยนกลุ่มก็แค่เปลี่ยนปุ่มนิดหน่อยก็ได้แล้วนะผมถ้าเดี๋ยวคนไป อุ้ยอุ้ยเซิร์ฟนี้มี ห้า เอ็ม มา <laughs> เจอผมน้องได้เจพี่ ไหนชื่ออะไรเช็คก่อนอุ้ย ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะไอ้นี่หน่อย ตัว สาม ดี เนาะตัวตัวตัว สาม ดี เวลากด F มันจะค้างเดี๋ยวขอแยกไปเปลี่ยนตัวก่อนแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเออแป๊บนึง โอเค โอเคอะมามามา ตัวอาจจะไม่ได้เท่มากนะเป็นคิริโตะ อันนี้ผมจะได้ตอนตอนตอนโซจะได้ไม่แหลก โอ้โหนี่ขนาดมึงไม่แหลกกันเนี่ย โอ้โหเล่นพี่ไปเล่นกับใครเขาอุ้ยลืมสับของเย่ละกู เย่ละลืมผมลืมสับของโอ้ยโอ้ยจาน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 เกิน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 อะไรมึงเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไม่ใช่หนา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 อันนี้มันโอ้อันนี้มันลุมนี่หว่าโอ้โห ขึ้นขึ้นห้าขึ้น ห้า เอ็ม ด้วย ด้วยที่ไม่ใช่ฝีมือตัวเองนะเนี่ย เกินไปน้องลุมสองเลยอ่ะโอ้เอาไงครับเนี่ยใครจะไหว คนหนึ่งใช้ผมประตูโดนล็อกแล้วพาวาร์ปเกินไป ใช่ป่ะ ไปขึ้นไป โอ้โห เกินไปน้อง เฮ้ย อ๋อไอ้นั่นมันน่าจะมายุ่งมากกว่านะไอ้คนนั้นน่ะเรียบร้อยโดนแดกเรียบร้อย โดน ห้า เอ็ม ตอกซดเรียบร้อย โดน ห้า เอ็ม ตอกซดไป รอบหนึ่ง ล่วงเลย <laughs> ไอ้นั่นมันมายุ่งนะผมคนนั้นคนนั้นมันมายุ่งนะมันพาวะผมมาเกือบตายเมื่อกี้เกือบตายจริงเกือบตายเลย เกือบตายเกือบตายโอ้โห ใครมันนะ ฮะ ไม่ว่าพันเดียว น่าจะมีคนมาอีกแหละ นั้นชื่ออะไร อุ้ยสองจุดห้า มาจิ้มเล่นๆดู นายไปแบบสกิดเล่นอะไรเงี้ย damage ผมไม่ได้แรงมากหรอกใช่ไหมสุดหรอ โอ้ยตีไม่ได้ แล้วคือให้ยังไม่กลับมาเลยโอ้โหไหนเปิดให้คีเช็คดิ ห้าเอ็มบอกโอ้ยค่าหัวฟรีตรงนู้นกูจะกลับมาทำไม แต่กู แว่นลูฟ้าอ่านี่นี่นี่ วู้ฮู้ โอ้โหโอ้โหแล้วไม่มีใครออกมาเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจำได้ไอ้นี่ไอ้นี่เลยดิไอ้นี่เลยนี่นี่ไอ้นี่เลยไอ้นี่เลยจานใช่เลยไอ้นี่เลยมันแกล้งผม มันแกล้งผมทำให้ผมเกือบดับ เกือบตายห่า ใช่ป่าวะ อ๋อคนละคนอุ้ยมีสี่ด้วยวะขอมะยุ่ง <laughs> วะขอมะยุ่งติดติดกันไปก่อนเอ้ย <laughs> อย่ามองทางกูสิอย่ามองทางกูสิโอเควีสี่หมดแล้ว ผมว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างกับตัวผมแน่นอน โอ้โหพี่พี่พี่เล่นอย่างนี้ ผมสู้ยังไงครับพี่เล่นอย่างนี้ สมัยก่อนนี่ skill ผลมืดนี่คล่องมากชำนาญสุดๆตอนนี้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอ๊ะ อย่าเปิดเผยจังหวะอ่าหลบได้เอ้ย เวลพันเดียวจะสู้อะไรกับเวลสองพันห้าน้อง เฮ้ย skill แม่นจังวะเอ็มบอดเอ็มบอดเอ็มบอด อุ้ยลืมไปว่าดูระยะไกลแล้วมันชอบติด bug ลืมลืม อืม tier อะไรกันวะมึงจะสู้กู tier สิบอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยจ้ะว้าสู้ slow tier สิบแน่เลยเฮ้ยน้องอย่ายุ่งน้องพี่ขอ ดูดดูดไปก่อนเออเออนั่นแหละ อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะอีเกียม ฟันตายเลย ตายเหอะตายเหอะมึงตายเหอะโอ้โคตรอื่นเลยอ่ะ โคตรอื่นเลยอยู่ฉลามมึงก็เกิน เอาไปกิน เออลูกฟอร์เรโรคอเชอร์สีดำรสช็อกโกแลต โอ้กูตายแน่ๆเลย ซิง อุ้ย ไอ้วิสวิสวิสซ้ายวิสวิสวิส อุ้ยไม่โดนนะหัว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงร้องเก้าอิมรันอีซี่นูบนี่คอยดู แป๊บนึงนะคะขออนุญาตรีเรื่องนักกระจะตายห่านักกระ ใครจะอยู่ก็อยู่นะกระ กูไม่อยู่กระ ต้องเปิดฮาคิไว้ตลอดเวลา กูตีนะครับเนี่ย เอาไปกินกูตายกูตายจานอุ้ยรอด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 หมูฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ยตายแน่ๆช็อตนี้ช็อตนี้โอ้ช็อตนี้ตายเรียบร้อยโอ้โห โอ้โหโมจิมันขี้โกงจริงนะ ถ้าเล่นเป็นอะ เออโมจิขี้โกงจริง โหลมึงขำเหรอดูจับหักขาเลย โห ดูเซตเล่นโอ้ยไม่เอ้ยไม่เคยเห็นใครเล่นโมจิกับหมัดหมัดมังกรเลยนะเว้ย ไม่เคยเห็นใครเล่น โมจิกับหมัดมังกรเลยนะเว้ย I'm not Buddha to spam โหลอะไรมึงเนี่ย เฮ้ยอะไรครับพี่อุ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง วี สี่ กูไม่ยุ่งรอก่อนรอก่อน รอ วี สี่ ไปก่อนนั่นแน่บูฮะ เต้นยั่วแม่ง โอเค วี สี่ หมดแล้วมา มามามาเรามาสู้กัน ผมรู้เขาจะเปิดอันนี้ผมเลยไม่ตีต่อแค่ skill เดียวพอ อุ้ยหลบได้ด้วยผมว่าเขากด skill X โอ้ อุ้ยอุ้ยเกินไปเกินไปจัน เกินไปเกินไปพี่ พี่ผมว่าพี่แม่งเกิน คนนี้เขาเก่งจริง คนนี้เขาไม่ธรรมดา อุ้ยไม่โดนนะเมื่อกี้ เฮ้ยเอ็ม skill โซไม่มาวะ เอ็มบอดเอ็มบอดเน่โดนไฟเผาโดนไฟเผาทำทำอะไรไม่ได้ดิ อุ้ยซิกแซกอุ้ยซิกแซกซิกแซกโอ้เกือบเกือบอู้เกือบตายนะเมื่อกี้ถ้าผมอยู่นานอย่างนี้ผมตายหาไปแล้วน่ะ ตาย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 โอ้ยตายตายตายกูตาย เฮ้ไม่มี skill แล้วสิรักสาว ตายมึงไอ้ยังไม่ตายโคตรอึดมึงบ้าปะเนี่ยโอ้หมดมีสีด้วย เอาไปกินลูฟลิโลคัตเชอร์ สีดำรสมิ้น มึงตายเหอะมึงตายมึงตายกูเหอะโอ้ โอ้ my god โอ้ my god
ไปคุยกับลากมะม่วง
ตายเถอะเออก็กูจะฆ่ามันได้โอ้ เลือดตาแทบกระเด็นเลือดตาแทบกระเด็นมันอวยแบบอวยจริงๆนะเว้ยดาบเรนโกคุสมัยก่อนอะไม่เหมือนเจมอวยอะ อวยแบบตัดเคนทุก skill อะใช่ไหมสมัยก่อนตอนที่มาแรกๆใช่ไหมทุกคนสมัยสมัยก่อนแม่งมาแรกๆอะ ตัดเคนนู่นนี่นั่นขี้โกงเกิน ขี้โกงจัดเลยดาบเรนโกคุสมัยตอนมาแรกๆนะผมตอนนี้ก็กระจอกแล้ว <laughs> เริ่ม เริ่มจะกระจอกแล้วแต่ก็ยังเล่นได้ยังเก่งอยู่ยังยังยังเก่งอยู่น้องเล่นโกคุ ยังเก่งอยู่ ยังถือว่าเล่นสนุกเลยนะผมเป็นดาบที่เล่นค่อนข้างสนุกดาบหนึ่งที่ผมชอบ สมัยก่อนนี่ผมเคยเอามาลากเข้าหัวเล่นอยู่นะอุ้ยมันมากสมัยก่อนตอนที่ skill มันยังไม่อัปเดตแบบเนี้ย มันมากนะ ใช่สมัยก่อนแบบโคตรมาเลยดาบเลยโคตร เอ้ยสนุกจริงสมัยก่อนถ้าใครเกิดเอ้ยถ้าใครเล่นทันตอนประมาณอัปเดตสิบห้าถึงสิบหกเนี่ย น่าจะสนุกเลยน่าจะไม่ดิประมาณอัปเดตสิบสี่เออประมาณอัปเดตสิบสี่ ตอนนั้นผมยังไม่เบลตันหรอก แต่ว่าผมมาได้เล่นดาบเรนโกคุตอนอัปเดตสิบห้าเออ ตอนเวลตันแล้วไงขยันฟาร์มพอดีตอนนั้น อ่าพอตอนนั้น ได้ใช่ไหมผมก็เออแม่งสนุกมากตอนนั้นไปลากข้าหัวช่วงอ๋อๆเลยแล้วก็จะมีอีกดาบหนึ่งสมัยกรุงศรีเหมือนกัน นี่เลยครับดาบนี้ใครทำมีใครจำนองได้ไหม ไหนวะ นี่ดาบเซเบอร์ดาบ regen ดาบแรกของเราของทุกๆคนนะตอนเรื่องสองร้อย ใช่ ดาบนี้พี่แกแบบโอ้ the best the best เมื่อก่อนนี่แม่ง skill โคตรดีตอนนี้โคตรกาก เฮ้ย combo combo ผิดพลาด combo ผิดพลาดทางเทคนิค อะไรครับน้อง โดนปัดคอไปทีนึง ผมว่าบิดออกเกมแน่เลยเนี่ย แปะอุ้ยไม่โดนอุ้ยไม่โดนอะไรวะเนี่ย เอ๊ะได้เข้าหัวมาแล้วไปไปไปเดี๋ยวผมไปซื้อต่อไปนะผมเซิร์ฟนี้ไม่มีอะไรน่าเล่นละถ้าเหลือคนไป เซิร์ฟนี้มีสาม M ได้อยู่ได้อยู่ น่าจะเล่นสนุกอยู่ อุ้ยอะไรวะ ฮึฮึฮึ สบายสบอุ้ย คิซิเนะบนอ่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ตัวอะไรกระโดดออกมาวะ โอ้ ยตาฝาดแหละเออ เสียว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 นะเมื่อกี้เสียวอยู่นะอยู่ดีไอ้หอไซบอกกระโดดว่ารอบนึงเกือบเกือบช็อกตายเมื่อกี้ พี่ใครครับพี่ใครครับพี่พี่ใครครับ อุ้ยชิบหายลืมเปลี่ยนของโอ้ ว้าวลืมเปลี่ยนของว้าว เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว <laughs> easy noob แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ซิกแซกอุ้ยโยสองหนึ่งแล้วคิดว่าผมหวั่นไหมเออหวั่นไปแล้ว <laughs> เออหวั่นกูไปก็ เดี๋ยวนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนี้มีเผ่าไซบูดมาร่วมมาร่วมรบนะอุ้ยอันไหนมันจะรอดละ โอ้โหวิ่งโคตรไวเลยวะ ต่อที่ เอฟ ซี เวลาสู้กับผมสมัย ตอนนั้นเกลียดมาก เอ้ยไปไหนด่าเอ้ยมึงคิดเสียเลยนะเว้ย โอ้ยเยอะจัดเยอะจัดโอ้โห แถวนี้เถื่อนจัด อุ้ยอุ้ยใจเย็นพี่เราคุยกันได้ อุ้ยไม่โดน สวยปาดปาดโดนอุ้ยโคตรแรงครึ่งหลอดโคตรแรง ดีมากน้องดีมากน้องทำดีน้องพี่ยกนิ้วกลางไม่ใช่พี่ยกนิ้วโป้งให้เลย ดีมากดีแล้วดีแล้วอันนี้พูดจริงดีดีดี เฮ้ยแต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยก็ไม่ใช่ละอันเนี้ยก็ไม่ใช่ละขอแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรแรงเลยมันจะแรงไปไหนวะ ขยับเข้ามาดิขยับเข้ามา <laughs> เอ็มบอทล้วนไม่มีมือผสม ตายแน่ๆดูตรง อู้อู้จุกนะจุกนะ อยู่ไหนวะแต่จุกมาก เมื่อกี้จุกมากโอ้ นะโมจิเวล ร้อยพันพันเก้าร้อย ให้ศึกษาให้ร้านแบก เฮ้ยไม่ใช่ละอันนี้ อันนี้กูไม่ใช่อันนี้กูว่าไม่ใช่ อันนี้กูว่าไม่ใช่ อันนี้กูว่าไม่ใช่ <laughs> นายยิงไม่โดนเลยดิ ยิงพี่ไม่โดนหรอกน้องยิงพี่ไม่โดนหรอกน้องน้องชาย มองอะไรวะ อ้าวอุ้ยมันเหลี่ยมนะเนี่ย โอ้โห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 ตายแน่ๆเลยตายแน่ๆคุยไม่ไม่ไหวไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวจริงเหลือเลือดเจ็ดร้อยไม่ไหวไม่ไหว ขออนุญาตบินหนีครับอุ้ยอุ้ยบินหนีไม่ได้ด้วยตามดุนะคนนี้ เฮ้ยตามดุเกิน เฮ้ย ขอบินหนีก่อนรีบอ่ะ โอ้ อยู่นี่สวยมากนะครับเนี่ยเกาะเกาะนี้นะเกาะคุณซบนะ ตอนนี้วิ่งหนีเอ้ยเขาไม่ได้เรียกหนีเขาเรียกว่าตั้งหลักใช่ มาสองเราเรียกลุม เรามากับเพื่อนเรียกมิตรภาพนะครับจำไว้ อันนี้ผมไม่สนด้วยเขาจะทำอะไร <laughs> อยู่บนฟ้าครับผมอยู่บนฟ้าครับผมว่ามันต้องพิมพ์อะไรแน่ๆอ๋อมันรีตัวเลยมันรีตัวหนีเลย เก้า เอ็ม ล้านเดอร์ว่าแล้วไปเรียกหมอแจ็ควันนี้ไป หนูนะฮ่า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 นี่นะครับ หมูฮ่าฮ่าฮ่า เคยเห็นเปล่าน้อง ใครโอ้โหใครจะสู้มึงได้คอมโบนรกขนาดนั้น โอ้โห คอมโบไม่ขี้โกงจริงเอาตรง โหเปิดวิสีไม้ผมแทบไม่ไม่ได้เล่นเลยทุกคนนะเมื่อกี้ เกือบตาย โอ้ ไหนดูดิไหนดูดิ เฮ้ยจำได้มันทะลุตรงนี้ไม่ได้โอ้ยปรับไหมวะ เนี่ยตอนเนี้ยคือรอมังกร rework เลย เนี่ยมังกรเนี่ยเมื่อไหร่จะ rework คอยติดตามการ การมาอันทรงพลังของมันเออรู้แต่มึงไม่แต่มึงไม่ rework ทีไง <laughs> วิหิมะ สวยจังเลย อันนั้นอะไร โอ้มี เอ สาม เอ็ม ด้วยเขาน่าจะไปตีเจ้านะเดี๋ยวเสกเจ้ากีเนี่ย <laughs> นี่ไงเจ้าเก๋เสกได้ด้วยล่ะ ฉันเสกเจ้าเก๋ได้ด้วยล่ะ ไปครับแผนการนั้นชั่วร้าย ผมรู้ว่าคนไหนมันยังไม่ตายผมผมจะเอาไอ้นั่น ห้า เอ็ม ผมจะกดมันลงน้ำ <laughs> ผมจะกดมันลงน้ำให้มันตายห่าไปเลย ก็ตีไม่ได้ฮะ มานี่ มานี่เฮ้ย มานี่โอ้โห แล้วปาดโดนด้วยไงไม่โคตร aimbot เลยเมื่อกี้ แป๊บนึงโอ้ไกลมากไกลมาก ปาดไม่โดน มาดิอย่ามาดินี่ไงมึงอย่ามาก็ตาย โอ้โห ปิ้วยิงดัก เดี๋ยวกดเดี๋ยวจับกดน้ำ <laughs> จับกดน้ำเลยหนึ่ง ปิ้ว อุ้ยดูดไม่โดนเหรอทุกคน น่าเสียดายช็อตเมื่อกี้โคตรน่าเสียดายเลย อย่าลืมนะครับเรนโกคุ skill เยอะกว่าหมัด God นะครับ อย่าคิดจะ combo มั่วๆซั่วๆนะครับต้อง combo แบบมีหลักการแล้วก็มีเออเมชิมูช่างๆนะครับ ปิ้วนี่เป็นไงเฮ้ยไม่มองอนาคตได้เหรอน้องโทษที เฮ้ยคิดจะหนีได้งั้นเหรอ อุ้ยหลบได้ด้วย คิดจะหนียมบาเลโก้ได้ไง เอาให้โอ้โหมันไม่รับลูกฟอร์เรนคอเชอร์ผมมาทุกคนดูดิ นี่หรอ อุ้ยตาย นี่ไงโดนไปจิบจิบหกร้อย แปะนี่หัวแตกน้อง เฮ้ยนั่นแหละทุกคนผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แป๊บนึงเปลี่ยนดาบก่อน อยู่ไหนวะ ก่อนเลยละกันนะผม อุ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะผม ผมจะมาทำ อี พี หน้านะผมถ้าคลิปนี้ได้ไลค์เยอะนะผมถ้าทุกคนผมขอจบอุ้ยเชื่อพี่ก่อนมาผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเลยละกันนะผมบ๊ายบายอะไร เงาไหมไว้ก่อนไว้ก่อนถ้าทุกคนบ๊ายบาย